เฮ้ยย่างต้องโดน
สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซี
เพิ่งได้พอพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะเช้านี้นางหนุ่ยกับเขาดงเขาป่าอีกแล้วล่ะค่ะ
สองดอก เพิ่งเขา
ไปสำรวจมึงค่ะว่าเห็ดอิหยังมันออกแน่
หนึ่ง
ผลปรากฏว่าดินมันแห้งๆแม่พี่น้องแม่ถึงฝนสิตกไปหลายมื้อฝนเซาบ่ตกอยู่แค่มื้อเดียวค่ะ
เพิ่งขาไก่ ไก่พี่น้อง ดอกใหญ่
ดินแห้งว่าซั่น เห็ดก็บ่ทันเห็นเห็นมีพอดอก
เพิ่งเขา
คือว่าเขามาเหี่ยงไปเบิดแล้วก็บ่จักเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะที่ได้ก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ
ดอกหลอกละ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวสิต้องออกไปเฮือนลบลงไปเฮือนแล้วล่ะค่ะ ย่างหลายก็เมื่อยไปหาพ่อใหญ่จัดเปิดดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
โอ้ ได้บ่นี่ บ่ได้
เมื่อวานหนุ่ยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะที่อำนวยอวยพรมาให้หนุ่ยให้มีความสุขและก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอพรนั้นย้อนกลับไปยังผู้อวยพรทุกอย่างทุกประการเลยนะคะแล้วก็ให้มีหลายกว่าหนุ่ยเพิ่มพูนขึ้นหลายกว่าหนุ่ยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่อวยพรให้หนุ่ยเด้อไปค่ะเดี๋ยวสิลบลงไปเฮือนแล้วไปหาพ่อใหญ่จัดเปิด
มันตกลงมามันแดดฝนเป็นฟอฟอจังเลย
มื้อนี้พ่อใหญ่จัดเปิดเราก็มีกิจกรรมหลายอย่างล่ะค่ะหนุ่ยสิพาเราไปเล่นทางพุ่นล่ะค่ะหมู่สิบสี่ทางขุมเฮือนยายวันเด้อค่ะ
ปอดดอกใหญ่ยะอู้เล็บจิกเหาะ
อันดับแรกเลยเนี่ยค่ะเพิ่นไปหาพี่โด
อืด
พี่โดเขาของกะปอมไปพอพอดีเพิ่นก็เลยไปของกะปอมนำเขาค่ะพี่น้องไปเบิ่งค่ะ
หาหยังเยอะ
เอาไปก่อน
หากะปอม เด็กน้อยสองคนนี่มาของกะปอมเด้อพี่น้อง ของกะปอมจังได๋จะสิมากองของในดงดอกไม้
ไม่เคยเห็น
โอ้เคยเห็น
แล้วเคยของไหนมัน
อีมีแต่ดอกไม้เลยเด้อค่ะพี่น้อง
มันอยู่นี่ ไหน
บักน้อยๆนี่ผัดเว้าไทยเด้อค่ะ
อยู่ตรงไหนจัสเปอร์
ตรงนี้
มันไม่ใช่หาเห็ดกะปอมมันต้องอยู่บนต้นไม้ ใช่ไหม เออต้องถามพี่โดพี่โดเป็นเซียนของกะปอม เช็ดปากหน่อยจัด ไหนจะไปกับพี่โดไหมเนี่ย
พี่โด
ไป ไปละทีมงานของกะปอม ไห้
มึงว่าค่อยเนี่ยกระทาง
อาจารย์จะเข้าไปได้นั่น ยุ่งก้อยสูแด ไม่มี
ไม่มีเครื่องเนี่ยกระถางกันเลยมือนั่น
อืม โอ้ เป็นฝึกของกะปอมเด้อพี่น้อง อาจารย์ แล้ว โอ้ โอ้ นั่นน่ะกระถางพี่น้อง นั่น อุ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วอีหลีอีหลีนั่นตัวหนึ่ง
อะไรวะแก ดูนั่นดิ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วพี่เราแล้วพี่เรา เออ เจ็บ แล้วเจ็บเหรอ เอ๊ะ เนี่ย แล้วพี่น้องแล้วพี่น้อง ความมูเทบาน อะไร ความ ดูดูดู
อาจารย์อย่ายางไปไกลติล่ะ พุ่นโอ้ ขี้เกียจ สองคนนี่ซอยกันของกะปอมเด้อพี่น้อง
อะไร มันเท่ากับ
<coughs> บอบนี่เด้อนี่เด้อนี่นี่มันขึ้นเทิงมันขึ้นเทิง นี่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  เทิงเทิงเห็นบ่ เห็นบ่ มันลงใต้มันลงใต้ ขึ้นเทิงอีกล่ะ ไม้มันสั่นโพด
ไป ไปตรงไปตรง
เอาไปถึงว่า <laughs> ไม้กอกระป้อมมันก็สั่นสั่น ขึ้นไปสูงล่ะ
บ๊อบ
กระปอม <laughs> เอาอะไรจัดจับอะไรไหนกระปอมได้กี่ตัว เดี๋ยวมันก็ลงมา ให้เยอะมามึงมึง เอามามึงมึง หายแต่จักโตกระป้อม หาของกระป้อมแล้วพี่น้องเพิ่น เปลี่ยนไม้แล้วค่ะพี่น้อง ทีมงานหากระป้อม เฮ้ยเฮ้ยพออีกแล้วพออีกแล้ว มันก็แนมเห็นว่าเด็กหน่อย
ศูนย์พี่ลูก เต็มด้วย โอ้ยังไปยังบ้างลูกเสียมาหักจ่อย
หายจ่อย พุ่นพี่น้องอยู่ทางพุ่น บอ หายแล้ว นี่คือทีมงานของกระป้อมเด้อค่ะ เวลาเขาสิเอากระป้อมเขาก็สิผิวปาก พุ่นอีกนั่งหนึ่งค่ะ เฮ้ย มายัง
เออต้นน้ำเลยนี่
โอ้ถึกน้ำได้ถึกน้ำได้
อีเปียก
ต้นน้ำไปเบิ่งต้นขางเฮือนยายว่านหุ่นไป
แล้วเราถึงตรงนี้แล้ว
ทีมงานของกระป้อมด้วยค่ะ
ไปบอกฟังหน่อย
ทีมงานของกระป้อมพี่น้อง
ยาเพิ่มยังหลายคน
เพิ่มมาอย่างหลายคนนะวะสิแบ่งกันจะได้มานี่ถ้าของได้
แบ่งกันก่อนเอาเรื่องกันก่อนกินก่อน
เอามารวมกันแล้วก็กอยกิน บักจัดกระมวลน้ำเขาพี่น้อง
อ่าลบมาเฮือนแล้วค่ะพี่น้องได้กระป้อมบ่พ่อใหญ่
ปอปอม
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสนุกไหมไปคล้องกระปอม
อืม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 
ไปกับใคร
กับพี่โด
กับพี่โดน้องได้กระปอมกี่ตัว
สี่ตัว
ขี้โม้ไหนสี่ตัวอยู่ไหน
พระเจ้าอยู่นี่
เออไม่ได้สักตัวแม่เห็นอยู่ แม่ก็ไปถ่ายคลิปตอนน้องจัดไปไอ้นี่กระปอมกับพี่โดอยู่ใช่ไหมลูก แล้วจะไปคล้องกระปอมอีกไหมครับ อืม เอามามาปิดคลิปให้แม่หน่อย คลิปนี้สาวหนุ่ยกับสิจบลงซ้ำนี่ละค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาน้องจัดเปิดไปกินนมนอนละเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสวัสดีครับให้แม่หน่อยครับอ่าน้องจัดเปิดสวัสดีครับเอ้ยบ๊ายบายด้วย อารักทุกคนพูดจิ
รักทุกคน
ไอ้ยะ